สำบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามสวยๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงพี่น้อง <laughs> 10 โมงนะเช้า 9 นาฬิกา เอ้ย บ่แม่นเนาะ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาเพิ่นว่า แต่ตอนนี้เป็น 4 โมงเช้า 10 โมงแล้วพี่น้องเนาะ 4 โมงเช้า 10 นาฬิกาแล้ว ไอ้คลิปนี้เฮากะสิพาพี่พาน้องออกไปหาน้องเจมมี่พี่น้องเนาะ จะว่าไปบ้านย่าบ่จักมื้อนี้ สิออกไปเล่นนำเจมมี่ก่อน เมื่อวานนี่เพิ่นก็เข้ามาอยู่พี่น้อง เข้ามาตอนเฮามาแต่เลี้ยงงัวพอดีเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่ง เพิ่นเข้ามาเล่นกับน้องแอนจี้ พอดีเพิ่นเข้ามา เฮาก็พอดีพวมสิไปอันงานศพนั่นแหละเมื่อวานนี่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นเพิ่นเข้ามา สิพาพี่พาน้องออกไปหาหลานชายก่อนพี่น้องมื้อนี้เนาะ ไปหานัวนำหลานชายก่อน ไปหาเล่นนำหลานชายน้อยก่อนเด้อ ไปพี่น้องไป <laughs> ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเจมมี่แล้วป้าลุง
สบายดีป้าลุง
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย สบายดีป้าลุง เฮ้ย เลียวเบิ่งผู้เฒ่า พ่อไปไสมื้อนี้
ไปขุดมันอยู่ดอน
โอ้ย ขี้ดื้อเด้นี่ มาเล่นนำเจมมี่พี่น้องเอ้ย นั่งลง นั่งลง
คว่ำแล้ว
ฮะ คว่ำแล้ว
แม่น
โอ้ย คือเก่งแท้วะ
มื้อนั้นนอนเล่นนั่นแล้วเพิ่นก็คว่ำ
คนน้อยๆ คือเก่งแท้วะ ฮะ คือเก่งแท้วะ กินมัมแล้วบ่
ยัง ฮะ 6 เดือนมื้อนี้เลยเด้
6 เดือนแล้ว
แม่น 6 เดือนมื้อนี้
มัน 6 เดือนเต็มแล้วเด้ป้าลุงเนาะ เพิ่น FC เพิ่นก็ถามเข้ามาอยู่เนาะ ผู้เพิ่นบ่ได้อัน ผู้เพิ่นบ่ทันฮู้หั้นนะ ฟังเนาะ
บ่เฒ่าเว้า
ถามว่า ไอ้เจมส์นี่ได้จักเดือนแล้วเนาะ <laughs> ไอ้เจมส์นี่มี่นี่ได้จักเดือนแล้วเพิ่นว่า ได้ 6 เดือนเต็มพี่น้องเอ้ย
เดือนเต็มมื้อนี้
เบิ่งๆ พ่อเฒ่าไปเอาขาตั้งกล้องก่อน นอนนี่ก็นอนอยู่บ่
อยู่ วานนี่ก็นอนในเตียง อย่าพูดได้นอนแบบนี้แล้ว บ่ได้ใส่อู้ใส่หยัง 2 ชั่วโมง เบิ่งนิทานบ่หรือเบิ่งลำเรื่องนั่นแหละจนจบ จนตื่น
มา เฮาทีแรกเฮาคิดว่าพ่อเพิ่นอันอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่อยู่
คือเห็นได้ยินป้านุ้ยเว้าว่า เจ้าว่าเขาเจ้าสิพังลักหัวว่าเจ้าว่าซั่น
ยังตะกี้ว่าสิพัง
จักลักสั่งมานะ
สั่ง 100 หากได้ 100 ก็ 139 เขาเจ้าเอามาหลาย คันอยากเอาเมือก็มันยาก เขาก็เอาลงเบิดเลย เอาเบิด
แม่น้องแอนจี้เพิ่นฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดฮั้วอ้อมเฮือนเพิ่นว่าเนาะ เฮ็ดบริเวณดินดอนตอนหญ้าเจ้าของเนี่ยนะ
แต่ว่าสิสั่งเพิ่มอีกอยู่ อีแม่ว่าหลักงามอยู่ สิเฮ็ดเบิดเลย เราก็เฮ็ดละ
ไปใช้นิ่งลงไปเลย
แม่น ว่าสิสั่งเพิ่มอยู่
เดี๋ยวซุเพิ่นสิก้นหลักฮั้ว ได้ยินป้านุ้ยเว้าซะดอก ก็เลยออกมาหั้นนะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าสิออกมาขุดซอยว่ะ น้ำมาผัดบ่เห็นเด้ย โอ้ แท้ๆ ใส่ชุดแดง ใส่ชุดแดงแรงฤทธิ์นะครับ
ยิ้มนะแม่พะเฒ่าเอานั่น
เมื่อวานนี่เพิ่นก็เข้าพี่น้องเอ้ย เข้าไปเล่นนำแม่ใหญ่อยู่เมื่อวานนี่ แต่ว่าเฮาผัดพอดีกำลังสิไปเฮือนดีเขาเจ้า ก็เลยบ่ได้หยอกหลานซ้ำนะครับ ว่าเฮ็ดอันนี้แล้ว เฮ็ดอันนี้ ขุดอันนี้นะ ก็เดี๋ยวซุเพิ่นสิขุดแล้วสิออกมาเลย ตอนเที่ยงตอนหยังสิหาแนวมาสู่ซุเพิ่นกินว่ะ หามาม่าหาหยังมาสู่ซุเพิ่นตำ คิดว่านะ ผัดบ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวเกาหลีก็บ่อยู่ บ่าวเกาหลีก็ไปนำกันกับพ่อน้องเจมี่
ลุกยกเลยสินอนนี่ ยิ้มนะกว่า ยิ้มนะกว่า
ยิ้มน้อย หากะตื่นนอนบ่เนี่ย
ยิ้มนะกว่า แม่น หากะตื่นนอนนี่แหละ
เช้าป้อนข้าวหมกแล้วตอนนี้นะ
บ่กิน
บ่กินบ่หาม
วางแน่เดี๋ยวเอานะ
ไม่ เขาตั้งขากล้องก่อน
หัวลมออกแล้วบ่
เออ หัวลมออกเลยได้พี่น้อง ตอนนี้นะ หัวลมออกแล้ว เบิ่ง เบิ่ง เฒ่าตั้งกล้องก่อน โอ้ น้ำเย็นอยู่เลย
มันเย็นซ้ำ
บ่มีคลิปพี่น้องเอ้ย มีคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็เลยมาเล่นนำเจมมี่ เลยถ่ายคลิปเอาบักหลานน้อยนำเนาะ ย่ำก่อน
มินนี่เข้าโรงเรียนบ่
เมือเข้าโรงเรียน โอ้ เมือกับแม่แต่เช้าพุ้น
มานอนบ่ แล้วก็เมือ
มายามแลงน่ะมา เช้าแล้วเมือ มา เบิ่ง คุณตาอุ้มดู
ให้เขาอุ้มอยู่
บ่ได้เคยอุ้มจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่นำกันเขา
อยู่นำกันบ่ได้เคยอุ้มกันจักเทื่อได้เลยนะ โอ้โถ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  ฮะ ຍັງນ້ອຍ ພໍ່ເຖົ້າເອົາບໍ່ເປັນ.
ສຽງໂທລະສັບ.
ເອົາໄປຮັບແມ່ ໄປຮັບ ພໍ່ບອມໂທມາບໍ່ຈັກ ພໍ່ເພິ່ນເອົາໄປຂຸດມັນວ່າຊັ້ນ. ມັນອ່ອນບໍ່ຈິ ຫຼືມັນອີ່ຫຍັງ ມັນອ່ອນນ້ຳ. ໂອ້ຍ ແຕ່ຍັງນ້ອຍນະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເອົາພີ່ນ້ອງເນາະ. ນ້ອງແອນจี้ ເອີຍ ນ້ອງແອນจี้ວ່າ ນ້ອງໜູນ້ອຍນະ น้องมินนี่นะ ເພິ່ນໄດ້ 2-3 ເດືອນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຄີຍເອົາເດ້ ບໍ່ເຄີຍອຸ້ມ ແພງຢູ່ ແຕ່ວ່າອຸ້ມບໍ່ເປັນ. ນີ້ຄັນຊ່ຳ 5-6 ເດືອນຊ່ຳໝູ່ນີ້ນະ ເອົາເປັນແລ້ວບາດນີ້.
ບໍ່ລ້ຽງໂທມາ.
ບໍ່ລ້ຽງໂທມາ. ອ້າວ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ບໍ່ທັນໄດ້ກ່ຽວ. ເອີ ແສງຂຶ້ນແນ່. ໂອ້ຍ ມາເລ່ນນຳເຈມมี่ ນີ້ໆ <laughs> ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີພໍ່ນາຍ. ອ້າຍ ພີ່ນ້ອງ ອ້າຍໂທມາ ກຳລັງຖ່າຍຄລິບຢູ່ເດ້ດຽວນີ້. ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງແນ່ນີ້. ເອົາ
ອ້າຍນີ້ ທຳມະດາອອກ.
ທັກທາຍພີ່ນ້ອງນະພີ່ ນີ້ໆ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ອ້າຍວ່າ ອ້າຍເພິ່ນຢູ່ປາກເຊພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໂທມາຫຼິ້ນນຳ ອ້າຍເຮົາເນາະ ຜູ້ຕິດກັນກັບເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. FC ເພິ່ນກໍຖາມມາຫຼາຍຢູ່ວ່າ ອັນ ບ່າວດານີ້ມີພີ່ນ້ອງຈັກຄົນເນາະ ເພິ່ນວ່າ ເອື້ອຍນ້ອງ ຫຼືວ່າມີແຕ່ບ່າວດາກັບປ້ານຸ້ຍສອງຄົນນີ້ບໍ່ ຄືເຫັນແຕ່ສອງຄົນນີ້ວ່າຊັ້ນຊະ. ຜູ້ອື່ນນະເພິ່ນຢູ່ໄກພີ່ນ້ອງເນາະ ເລື່ອງຂອງເລື່ອງນະ ຄືປ້ານຸ້ຍນີ້ເປັນຜູ້ກົກ ຜູ້ສອງກໍຄືແມ່ນ້ອງແອນจี้ ປ້າລຽນ ລຽບລຽນ ແລ້ວກໍລ້ຽງ ອ້າຍຜູ້ນີ້ຊື່ລ້ຽງນີ້ ຜູ້ນີ້ເອົາເມຍຢູ່ປາກເຊນີ້ ໄປເຮັດງານບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນໆ.
ວ່າໄປໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວ? ເອີ ແຕ່ເຮົາ ຊຸມເຮົາກໍຕິດຕໍ່ກັນເລື້ອຍໆຢູ່ດອກເນາະ ພີ່ນ້ອງກັນນະ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ຫາກັນ. ບໍ່ນ້ອງໂທຫາອ້າຍ ກໍອ້າຍໂทມາຫານ້ອງຄືນັ້ນແຫຼະນີ້. ກິນເຂົ້າແລ້ວ?
ກິນແລ້ວເດ້ ແຕ່ນ້ອງມື້ເຊົ້າໄດ້ກິນແມ່ລືມໄປ ກິນເຂົ້າເຊົ້າຢູ່ນະ.
ໄວ້ ຄືຊ່າງວ່າແທ້ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າຈັກມື້ວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ຢາກບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ລົດຫຸ່ນ.
ໂອ້ໂທ້ ລົດຫຸ່ນວ່າຊັ້ນ. ເພິ່ນຊິເປັນຄົນໂຕໃຫຍ່ກວ່າເຮົາເດ້ພີ່ນ້ອງເດ້. ເພິ່ນຊິເປັນຄົນໂຕໃຫຍ່ ເປັນຄົນອ້ວນກວ່າເຮົາ. ນ້ຳໜັກເທົ່າໃດລະດຽວນີ້? 63 ປາດໂທ້ ມົນມຶງຂຶງເລີຍເນາະ.
ຮາຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ເຖົ້າ.
ອ່ະ ເອົານຳພໍ່ເຖົ້າໄໝ? ຕຶດຕຶຍຕຶຍ.
แก้มเพิ่นน่ะ โอ้ย เฮ็ดโอเป้าอยู่นะ เอาจัง ฟังเบิ่งพี่น้องเนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำ ข้าวขึ้นเล้า ปีหน้าฟ้าใหม่อยู่ดีมีแฮง น้องโควิดกลับเมือเมือง กลับเมือบ้าน สิพาพี่น้องลงไปเล่นปากเซนำอ้ายอยู่เนาะ เพิ่นก็อยากให้ลงไปหาอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อยากให้น้องลงไปเยี่ยมไปยาม ไปหาถ่ายธรรมชาติ ไปหาถ่ายชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่น พี่น้องก็คือสิ โอ้ คือสิติดตามหลายเนาะ คนติดตามก็คือสิหลาย วิวก็คือสิพุ่งพรวดอยู่ เฮาก็คิดอยากลงอยู่ อยากพาเฒ่าแม่ลง บ่ได้เห็นกันในตัวจริงเสียงจริงนะ บ่ได้เห็นกันใน 2 ปีแล้วอ้าย หรือจั่งใด ปีเจ้าขึ้นมาปีนะ
3 ปี
อ้าย 3 ปีแล้วว่าซั่น ตั้งแต่ปี 2018 ว่าเจ้าขึ้นมานะ
2019
18 หรือ 19 ประมาณนี้แหละเนาะ 2-3 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ได้ Video call หากัน บัดนี้อ้ายเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานแหน่ เมื่อก่อนน่ะเพิ่นบ่ทันได้ไปเฮ็ด ที่ว่ามีโอกาสขึ้นมาเล่นนำน้องนำเฒ่าแม่นะ บัดนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่โรงงาน โรงงานเบียร์บ่ โรงงานเบียร์ลาวเหรอวะ โรงงานเจ้าเฮ็ดนี่
แม่นๆ
โรงงานเขยลาวพี่น้อง <laughs> เนาะ เธอ หนักอยู่เฮ็ดงานนะ
เออ หนักอยู่
ไคอยู่ดอกเนาะ บัดบ่มีเวียกก็ได้โทรหาน้องนั่นนี่ นั่งอยู่ซื่อๆก็ได้
บัดงานบ่เข้าก็ได้นั่งพัก
เออ
ได้เจ็ดใจ
สัญญาณเพิ่นก็ได้ ได้มื้อเท่าใดล่ะเขาเจ้าให้นะ มื้อละ 60-70 พันพี่น้อง เป็นเงินกีบเนาะ เป็นเงินบาทนี่ประมาณ
200
200 น้อยๆนั่นนี่เนาะ สมมุติเงินขึ้นคัน 70 พัน มันก็มีแต่ 200 เท่านั้นนี่ แต่ว่าบ้านเพิ่นใช้เงินกีบก็เลยแบบพอใช้พอจ่ายธรรมดานะ
เฮ็ดเวียกก็ได้หามเนาะ
โดย โดย โชคดีอ้าย ว่างๆ ยังโทรมาเล่นนำใหม่ โดย โดย หัวหน้ามาแล้วเจ้า <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ
หัวหน้ามาบ่
หัวหน้ามาว่าซั่น <laughs> มาแอบคุยโทรศัพท์กับน้องกับหลาน หัวหน้ามา เอาเบิ่งพ่อใหญ่เจ้า พ่อใหญ่เจ้า หัวหน้าสิฮ้ายอยู่ดอก ตีมเอ้ย
อันยิ้มแล้วก็
กินมือได้ หัวลมออกพี่น้องมื้อนี้เนาะ มื้อวานนี่ยังสงัดอยู่วานนี่ แต่ว่าช่วงแลงๆเนาะ สิมีลมแหน่จักหน่อย แล้วก็ฝนมา มื้อวานนี่ฝนมาหน่อยหนึ่ง
ที่จริงเขาอยากสิเกี่ยวข้าวบ่เกี่ยวซ้ำมื้อนี้เห็นมันคูใหญ่
นี่ เออ คูใหญ่
ว่าวันที่ 4 ฝนสิมาก็มาได้วานนี้
มา แต่ว่าบ่แฮงมื้อวานนี้เนาะ ผู้ใดเพิ่นเกี่ยวข้าวก็กั้นใจอยู่นั่นแหละมื้อวานนี้นะ เออเขาเจ้าก็ได้คิดย่าน <laughs>
ดีแล้วคือเหล้าเบิดอันนี้นะเกี่ยวแล้วค่ะปั่นคือเหล้าเบิดแล้ว
เออปันเลย ได้ยักสอบแล้ว
เกี่ยว12ไร่ได้28สอบ
28สอบคือเหล้าเรียบร้อย
แม่นสีมากินแล้ว
ปาเถอะเจมมี่ได้กินข้าวไหม้แล้วได้พี่น้องเอ้ย หากบ่ทันได้ป้อนเขาบ่
บ่มัน
ป้อนแต่ว่าหันแล้วพี่น้องเนาะป้อนบ่หลายมื้อไปได้ดอกแต่เพิ่นบ่ค่อยกินว่าซั่นบ่ทันกินก็กินแต่นมแม่แล้วจะก่อนเด้อ
โดยนะ
อย่าดื้อเด้อกินช่องนิ้วได้
เทื่อละจกเขาบ่สองเบื้อ
โอ้ตื่นมาพันกินนมมาจัก
กินแล้ว กินแล้ว
จุกกินข้าวจังซั่น
ต้มปลาค่อ
ต้มปลาคอว่าซั่นคือได้ปลาคอ
พ่อเพิ่นไปยิงมา
เออไปยิงเออไปยิงเขาไปยิงป่าบ่วานเนี่ย
แม่น
ว่าเขาไปยิงนกบ่ไปยิงใช้ห่วยบ้านเขาพวก
หวยมันติ้ว
โอ้ได้อยู่บ่
ได้สามโตทุกคนกระต้มกินอยู่ในมันหนักโตบ่ใหญ่ตัวซ้ำแขนมานี่แหละ ซ้ำแขนน้อย
คือเขาว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะฟังเบิ่งพี่น้องแล้วเขาแล้วน้ำนี่แหละคันอยู่ดีไม่แห้งว่าซั่นซะเนาะบุญพาวาสนาทรงก็สิลงไปเล่นน้ำอ้ายอยู่เพิ่นอยู่ปักเซเพิ่นไปเอาเมียอยู่หันโอ้หลายปีเลยพี่น้องตั้งแต่ปี2008นั่นเลย
เอาก่อนฮะ
ก่อนอีกวะ
2008ก็ได้ลูก
เออ2008จิมมี่อันน่ะเกิดแล้วเนาะจอนนี่เกิดแล้ว
เราตั้งแต่
ประมาณ2007
อืม
ลงไปอยู่นะ ปีนี้ปีนั้นก็2021สิฮอด2022แล้วนี่จักปีแล้วเนี่ย
นี่ 10กว่า
10ปลายปีแล้วเนาะ10ปลายปีแล้ว14 15ปีแล้ว
เด้โดนโดน
7 18 19 20 21 22เนี่ยสิฮอด15ปีแล้วเนี่ย
เจ้าเคยลงจากเถื่อ
บ่เคยลงจักเทื่อ
เฮาไป
พาแต่อ้ายไปอยู่หัน10กว่าปีบ่ทันได้ไปเห็นบ้านเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ที่ได้ไปแล้วก็มีแอนจี้เจนนี่
ใหญ่
แม่ยายป้านุ้ยลุงนุ้ยไอ้ไข่นุ้ยไอ้ไข่นุ้ยก็ได้ไปเด้
แต่ยังน้อยเฮา
แต่ยังน้อยไอ้ไข่นุ้ยนะ
เฮาก็เกิดสำคัญอยู่จ้าเอาไปละ
ประมาณจำนี่แหละไอ้ไข่นุ้ยได้ไปนะแล้วก็แม่น้องแอนจี้ก็ได้ไปพ่อแอนจี้ก็ได้ไปหมดในเฮือนน่ะยังแต่เฮาบ่ได้ไปเนาะแม่น้องมิ้นเพิ่นยังก็ว่าฮังก็มาอยู่บ้านดนแต่ว่าคนในครอบครัวเนี่ยมีแต่เฮายังบ่เคยไป
เฮาน่ะไปสองเทื่อ
ไปสองเทื่อแล้วไปสุดปีอันสุดไปของหันน่ะบอซี่พาไปเที่ยวใช่ปะ
แม่นไปหยังก็ต้ม
น้ำตกตาด
ลีพีนั่นเด้
โอ้ไปรีพีพุ่น
แม่น
โอ้เห็นจี้ไปฮอลลี่พีไปได้เลยวัดผู้เด้เออยังหายแล้ว
ยังวัดภูยังบ่เคย
ไปฮอดบ่อันนั้นเด้ไปเยอะซะคอนมาเพ่ง
เออแล้ว
ไปบ่
แล้ว
อันเดียวกันบ่
คอนพะเพ็งลี
เออหมดบ่อนเดียวกันบ่
เฮาน่ะเออลีพี
อืม ง่ายเลยเด้อ หาทางเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เจมมี่เริ่มอยากออดๆแอดๆแล้วเด้อป้าลุงเอ๋ย อ่ะ บ๊ายบายป้าลุงซะ
บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อ่ะ บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆพี่น้อง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม ว่าสิมีแนวนัวกับหลานเขย กับบ่าวเกาหลี กับหลานสาว ก็บ่ได้นัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ ทีมงานอยู่บ่ครบพี่น้อง
มือใหม่
มือใหม่ มือใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
สบายดี
สบายดี